ว่าเห็นมันกินอันบักหอยจูบสิ
เออ
บาดนี้พอกินบักหอย มีแตนก็ลงคลิป มันก็เลยมีสาธารณสุขอันระดับโลก เขามาคอมเมนต์
มีเอาไว้
พระอรหันต์
พระเจ้า
พระพุทธเจ้า บ่แม่น
พระพุทธเจ้าออนไลน์
พระพุทธเจ้าออนไลน์ พระพุทธเจ้าออน หมายถึงว่า คือไม่มีอะไรดีเลยนอกจากตัวเองไง
จะเขาเป็นพระอรหันต์แล้ว
เออ เป็น จะว่าบรรลุ จะว่าได้เป็นพระอรหันต์แล้ว อีโอนมาพระพุทธเจ้าออนไลน์ ออนไลน์ก็เลยคอมเมนต์
คุณเกิดมาชาติเดียว คุณกินให้หมด
มื้อคืนนี่ ข่อยก็ฟ้าววางไลฟ์ สาธารณสุขนี่ล่ะ สาธารณสุขแห่งชาตินี่ล่ะ ทักมาเองล่ะ กำลังคอมเมนต์แล้ว กำลังคอมเมนต์ว่า อย่า น้องแอน อย่าให้ลูก อีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว สาธารณสุขระดับโลก แม่น
ใส่หัวเนาะ คนก็ได้ โอ้ย
โอ้ยเนาะ กะสิ เจ้าอยู่เดี๋ยวนี้ เจ้าก็อยู่ท่ามกลางเชื้อโรคนั่นล่ะ สิไปอีหยังมากมาย
หมูไปเลย อะไรนะลูก
พระพุทธเจ้าออนไลน์
กินลูกชิ้นอีกแล้ว โอ้โห ลูกชิ้นแม่ก็มีอยู่แล้ว แม่เวฟให้อยู่ใน แม่อบให้ ซื้อมาไว้ใน
เออ แต่ยี่ห้อนี้ไม่อร่อยเลย แป้งเยอะ
เหรอ
มันจะมีอะไรนะ แม่แหลมทองใช่ไหม เออ วันนั้นฉันสั่งแกร็บมาแหลมทอง อร่อย วันที่เราทำขนมจีนอะ ขนมจีนแกงเขียว
มันมีน้ำจิ้มไหม
ไม่มี น้ำจิ้มแอนไง
อ๋อ ชีโตเหรอ
น้ำจิ้มไก่ เอาน้ำจิ้มไก่เหรอ เดี๋ยวสั่งให้ เดี๋ยวสั่งแกร็บให้
อยากกินลูกชิ้น
ไม่ของหวานไหม
ไม่เอาค่ะ
เพราะว่าอยากกินหยังก็กิน
ไม่นั่นล่ะ สาธารณสุขระดับโลก ก็เลยว่า โอ้ย อิหยังก็บ่ได้ ขนมแบบนี้ไม่ได้ โว้ย กินมาโลดล่ะ มันสิเป็นอิหยัง
กินแล้วก็ คำมันนั่นแล้วก็ให้เขาบ่เป็นหยัง กินก่อนอาบน้ำ กินเป็นรู้จักเวลาให้มันกิน แต่ว่า
มันจั่งเก่ง เฮ็ดให้มันติดดิน เฮ็ดให้มันอยู่ คันมันลำบากนะ มื้อหนึ่งมันบ่มีเงิน มันยากจนมา มันก็สิได้ใช้ชีวิต เข้าใจอยู่บ่ แม่น มันค่อยจะมีชีวิตอยู่รอดได้อะ เข้าใจไหม เราต้องสอนให้เด็กมันลำบาก ให้มันอยู่กับดิน ติดดินไว้อะ ดีที่สุดแล้ว แม่นสิเป็นจั่งใดก็ซ่าง เฮ็ดหมอลำสิบ่ให้ลูก เฮ็ดหมอลำสิบ่ให้ลูก ไปวงหมอลำมันสิได้หรือสิได้บ่ นี่นะมันอยากขึ้นฮ้าน
มันบ่มันว่าเต้นเถิง
แหลมทองกับเบทาโกรใช่ไหมพี่ เออ เดี๋ยวหนูสั่งมาให้ หมอที่ไม่ได้จบหมอ ครูที่ไม่ได้จบครูใช่ไหม ครู